นี่ครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3 42 นาทีออกจากบ้านอีกแล้ว เราจะไปวัดเจดีย์ไอ้ไข่ ไอ้ไข่วัดเจดีย์ไปดูว่าในช่วงยุคโควิดเนี่ย วัดเจดีย์จะเป็นยังไงบ้าง ไอ้ไข่ที่ว่าคนมากมายก่ายกองในช่วงปกติที่ผ่านมา เราจะไปดูกันว่าตอนนี้สถานการณ์ในวัดจะเป็นยังไงจะมีคนไปกันมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่เราก็เดินทางมาถึงเพิ่งออกจากบ้านไม่นานนะครับ ออกมาจากสวนอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะเดินทางออกมา ตอนนี้เราก็ผ่านมาแค่ 4-5 กิโลกว่าจะถึงก็คงมืดค่ำอ่ะคงกลับไม่ได้ด้วยคงนอนที่วัดด้วยเพราะเดี๋ยวนี้มีเคอร์ฟิวแล้ว สงสัยต้องนอนวัดแน่เลย ด้วยเวลาตอนนี้ 15:46 นาทีนะครับ คนขับรถเราบอกว่า 16 นาฬิกา
อย่ามาท้ายหน้าที่หน้า
30 นาทีจะไปถึงแต่ผมว่าไม่มีทางจะไปถึงหรอกครับ
มัน
เพราะว่าเรา
ค่อยว่าบอกที่ว่านาที่อ่ะ
กำลังจะ ครึ่งชั่วโมงถึงเหรอ45 นาทีเราจะดูกันนะครับว่าถึงไหม เพราะว่าระยะทางประมาณ70 กว่ากิโลจากที่นี่ไป โอเคครับนี่เราก็ขับมาได้ประมาณ10 นาที เราก็มาถึงซึ่งนาสารยังอีกไกลยังอีกไกลมากมากแต่ไม่เป็นไรถึงเราจะยังอีกไกลแต่คนขับรถเราก็ ยิ้มยิ้มยิ้มได้แล้วคนขับรถยิ้มได้แล้ว
ก็ดัก
อ๋อมีตำรวจด้วยนะครับ ข้างหน้าเรามีด่านเขาเก็บด่านพอดีนะครับ คือมีด่านตรวจแต่เขาเก็บกรวยพอดี เป็นด่านตรวจของตำรวจทางหลวงนะครับ นี่
เก็บเร็ว
เก็บด่านพอดีเลยเราอุตส่าห์ใส่แมสนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผิดกฎหมายนะเขาบอก ถ้านั่งในรถเกิน3 คนไม่ใส่แมสนี่โดนจับ อุตส่าห์ใส่แมสกันนะครับ เราอุตส่าห์ใส่แมสกันทุกคนเลย ตำรวจเลิกด่านซะนะ โอเคครับถอดแมสได้เพราะเราอยู่บ้านเดียวกัน <laughs> ถึงยังไงเราก็ต้องถอดได้ วันนี้ตัดผมใหม่นะครับเลยดูหล่อเป็นพิเศษ
Wow.
โซเฟอร์ตัดให้แล้ว ตั้งแต่มีโควิดนี้ ร้านตัดผมไม่ได้ตังค์เลย เราตัดกันเอง
ตัดแบบเย่
แล้วถึงต่อไปโควิดหายไปเราก็ จะไม่ไปตัดอีกแล้ว เราให้คนขับรถเราตัดดีกว่า
เหลือก็มัน
ตอนนี้จากที่เราจะไปวัดเจดีย์ไอ้ไข่เราเลิกแล้วครับเพราะว่ามันเย็นไปละไปก็มืด กว่าจะถึงเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามีคนหรือไม่มีคนเดี๋ยวเราค่อยไปวันหลังนะครับวันนี้เราไปซื้อกับข้าวกันก่อนแวะตลาดชอย ซื้อกับข้าวมาทำกัน